สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้จัดเป็น Nissan Almera มาให้นะคะ รุ่นนี้ขายดียอดนิยมราคาผ่อนถูกประหยัดน้ำมันเออฟังก์ชันก็เยอะนะคะ กับ Nissan Almera เครื่อง หนึ่งจุดสอง Sportech ปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นจ้ะลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ มาดูตัวรถเลย คันนี้เป็นสีขาวมุกนะจ๊ะลูกค้าจ๋ากระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตาไฟใสๆพร้อมกับแต่งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะ ชุดแต่งนี้นะคะ จากศูนย์ไม่ได้มีให้แต่เจ้าของคนเดิมแต่งมานะคะ ถัดมานะคะคันนี้เป็นแม็กอลลอยติดรถเป็นของนิสสันเนาะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวมีคิ้วกันสาดครบสี่มุมเลย ภายในนะคะคันนี้ก็จะได้มาเป็นกระจกไฟฟ้าเบาะหนังนะคะ ตัว Sportech รู้สึกเหมือนจะเป็นตัวท็อปนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋ามีแอร์แบ็กฝั่งพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ ไมค์ก็เป็นไมค์แท้ฟังก์ชันวิทยุเกียร์หกสปีดนะ เอ้ย <laughs> เกียร์ออโต้ พูดผิดขออภัยนะคะ <laughs> แล้วก็หน้าจอกล้องเขาเรียกว่าอะไรนะ กระจกนะคะ อันนี้เปลี่ยนมาแล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีกล้องหน้ารถให้ด้วยเนาะหลังคาสะอาดมากนะคะคันนี้เออ ถุงบังแดดยังไม่แกะนะสองฝั่งจะมีกระจกให้นะคะ เบาะชำรุดเดี๋ยวเราเก็บงานให้หมดเลยจ้า เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังนะคะก็จะมาเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางตรงกลางอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะมีช่องพักแขนมีช่องใส่แก้วน้ำให้นะ ก็ถือว่าได้ไปฟังก์ชันครบครบคุ้มคุ้มเลยนะ คันนี้นะคะ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสามจุด เดี๋ยวให้ดูด้านท้าย อันนี้จะแต่งสปอยเลอร์มาเป็นสีดำดำตัดขาวนะคะ ดูเท่ดูหล่อ ด้านหลังกว้างๆนะคะ มีชุด ยางนะคะ บอกแม่แรงยังอยู่ แต่ว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะ แต่สวยนะคะคันนี้ นี่เลยนะคะ ให้ดูทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่รถเพิ่งเข้ามาแบบไหนดูแบบนั้นนะคะน็อตก็เดิมๆเลยจากคันนี้ มีเก๊ใส่ของนะคะ สมุดคู่มือก็ยังอยู่เลยนะ ด้านบน อ่า ด้านบนไม่มีนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูตรง หน้าห้องเครื่องกัน อุ๊บ โอ้ มองได้ล่ะ โอ้ อยู่นี่ มา หน้าห้องเครื่องค่ะหน้าเดิมๆนะคะน็อตเดิมโรงงานเลยคันนี้แผ่นเพจอยู่ครบ อ่า สวยๆเลยแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะมกสติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบหมดเลย ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ สนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอยากดูรูปเพิ่มเติมคันนี้นะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดให้แล้ว ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า